ำงานกับเขามันก็สบายใจอะ
น่ารักคือบูมน่ารักหรือไงครับ
ไม่หมายถึงว่าเวลามีคนแบบ
อ๋อ
มีแน่เรานี่ ก็รู้สึกว่าทำงานกับบูมแล้วสบายใจแบบฉากมันก็มีหลายๆฉากที่แบบเราเราไม่เคยเล่นเนอะสบายใจที่เล่นกับเขา
ไม่กับกระแสคนที่เขาเชียร์เราอะว่าเอออยากให้เป็นคู่จริงอะไรเงี้ยเกส
อืม
คิดว่าเป็นเพื่อนกันนะดีที่สุดแล้ว
เออ
สำหรับสำหรับนิสัยใจคอหลายๆอย่าง
เออว้าย
บูมยังไง
ยังไงครับ
แล้ว
ไม่
คะบูมพี่เกดยังไงคะ
บูมก็ว่าอย่างนี้ว่าไงไง
เรารู้จักกันไงเออ
ใช่คือเราเราสองคนเหมือนสนิทกันมากกว่าค่ะ คือเหมือนแบบคุยเล่นคุยแซวอะไรอย่างเงี้ยกันได้ใช่
เออ
อืม
เออ
คือเรียกว่าคู่นี้ลุ้นไม่ขึ้น
เอา
เอ้ย
เอา
เนี่ยเราเนี่ยรู้ไม่ขึ้นหรอกเป็นเพื่อนกันเออ
เอ อ เออ
อืม
ครับ
แล้วความสัมพันธ์เป็นเป็นเพื่อนกันดีที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เออมีอะไรก็มีอะไรก็ปรึกษากันอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เฮ้ยคุณพูดมั้งดิคุณไม่พูดเลยอะผมพูดอยู่
อ้าวแล้ว
อ่าบูมพูดบ้าง
คนเดียวเลย
ฉันต้องพูดอะไรอ่ะใช่ไหม
บูมพูดบ้าง
ปกติปกติอะผมทำงานกับบูมอะแล้วแบบเวลาสัมภาษณ์อะไรอะผมแบบสบายใจมากเพราะผมไม่ต้องพูด
เออ
เออ
เธอพูดบ้างดิ
ไม่ก็ไม่รู้จะต้องพูดอะไรพี่เกดพูดไปหมดแล้วไงก็
เออ
อ่าโอเค
อ่ะจริงๆมีข่าวแอบหวั่นไหวไหมฮะ
คือจริงๆอืม
เออบูม
บอกไปดิว่าพี่เกตหล่อพูดไป
ก็ไม่ เนี่ยพูดตรงๆเลยนะคะ นี่ขนาดหน้าพี่เกดคือโดนเอฟเฟกต์มาแล้วอะ หน้าคือโดนเอฟเฟกต์ระเบิดมาแล้วกระสุนล้านนัดมาแล้วเขายังเหลือขนาดนี้อะค่ะ
ยังดูดีขนาดนี้ ขอบคุณมากๆนะ
เหลืออะไรคะ
เรืออะไร
ยังเหลืออาจจะมีไหม้ไหม้ไปบ้างรอยยิ้มแล้วเหลือฟัน
รอยยิ้ม ไม่บ้างอะ ไม่อะไม่เยอะ ครับ
บูมมีเขินบ้างไหมคะแบบว่าพอมันเจอข่าวอย่างนี้ต้องจิ้นจิ้นกับพี่เขา
เออเออเออ
ก็ไม่เขินแต่ว่าถ้าในในละครน่ะมีบางฉากที่แบบเขินอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบ
เออ อยากให้คนดูเนาะ
เนาะอยากให้คนดูมันแบบ
เออ
เราเล่นเสร็จเรายังแบบอ้ายมองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แอบมาคุยกันแบบนอกรอบไหมแบบคนชงกันเหลือเกินคู่เราอะไรอย่างเงี้ยขำๆอะไร
ก็ปกติก็คุยกันในรอบแหละเนาะ ไม่ต้องนอกรอบ
คุยกันทุกรอบคือ
เออ
คือตั้งแต่ตอนแรกหรืออะไรพี่เกเขาจะเป็นคนอัปเดตให้บูมฟังมากกว่า
อืม
อืม
ใช่เพราะเขาน่าจะแบบเป็นคนเป็นที่รู้จักมากกว่าบูมมากกว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอัปเดตให้หนูฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้จบเรื่องนี้
เนาะพี่เกด
เออใช่
ฝากละครหน่อยละกัน
อะไรนะครับ
ฝาก
เอาละครละครก่อน
พี่บูมฝากเลย
ก็ฝากด้วยนะคะ ดาวคนละดวงนะคะ ครบรสจริงๆ ทั้งบู๊ถ้าใครชอบละครบู๊จัดเต็มก็อย่างที่บอกว่ากระสุนล้านนัดจริงๆเกิน มีทั้งระเบิดไฟระเบิดเรือ ระเบิดน้ำระเบิดดินมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ
เออ
แล้วก็จะมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าพอเวลาดูแล้วเนี่ยคุณจะได้แรงบันดาลใจของ
ค่ะ
ความทะเยอทะยานต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม
หรือว่าการที่เราเดินทางผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้ค่ะ
อืม
อืมอ่ะขอเกรทนิดนึงนะคะ
อ่ะ
เรื่องที่อ่าเปลี่ยนนางเอกค่ะ
อ่าเรื่องความเสน่หา
อ๋อ ครับ
จะจะไอซ์มาเป็นแพทริเซีย
จากไอซ์เป็นแพทริเซียค่ะ
ครับ หมายถึงว่ายังไงครับ
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
คือต้องเปลี่ยน
ก็ ก็ถ้าเอาอันนี้เท่าที่ผมรู้เอาที่ผมรู้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
คือคือน้องน้องน้องไอซ์แบบว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าเพราะว่าแต่ว่ามันก็ยังถ่ายยังถ่ายกับน้องได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยครับอันนั้นน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องหลักๆแต่ว่าทุกอย่าง จบลงด้วยรอยยิ้มครับ
อืม
ใช่คุยคุยกับพี่เมย์คุยกับน้องไอซ์เมื่อกี้ยังยังทักทายกันอยู่เลย
อืม
ผมยังบอกบอกไอซ์อยู่เลยว่า พี่อ่านบทตอนเนี้ยคือเราเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนอะไรเงี้ย บางฉากยังนึกถึงหน้าไอซ์อยู่เลยเพราะว่าแบบตอนเราอ่านบทเราอ่านไปเยอะเล่นกับเขาไปประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพของน้องครับ
คือน้องทำงานน้องยังทำงานต่อไม่ได้หรือไงฮะถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวตัวนักแสดงเลย
ใช่ อ๋อคือ คือผมมองว่าอันนี้อันนี้ถ้าลึกๆต้องต้องถามพี่เมย์ดีกว่าแต่ว่าอันเนี้ยคือที่ผมรู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ว่าตอนที่ถ่ายก็มีมีวันที่น้องไม่สบายแต่ล่าสุดเหมือนน้องผ่าตัดไส้ติ่งอะไรเงี้ยเราแบบ เราเห็นเราก็รู้สึกสงสารน้องเพราะว่าเรื่องนี้แบบ น้องต้องแบบหนักมากๆด้วยครับหมายถึงว่าแบบในบทเขาอะไรเงี้ย
อันนี้คือน้องขอถอนเองใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเป็นน้องขอถอนเองหรือเปล่า
ต้องต้องแก้
มันกระทบเยอะไหมคะจริงๆแล้วพอมันต้องถ่ายใหม่
ถ่ายซ่อมเยอะไหม
เออไม่เยอะมากครับเพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มไปประมาณ ยังไม่ถึงสิบคิว
อืม
ถือถือว่าไม่เยอะครับ
กับแพทริเซียได้เจอกันแล้วเนาะ
ได้เข้าฉากไปวันหนึ่ง
อ่า
อ่า
ครับผม
การทำงานกับ
เป็นไงบ้างคะเปลี่ยนนางเอกใหม่
คือตั้งแต่ไม่เปลี่ยนก็ราบรื่นอยู่แล้วแล้วเปลี่ยนก็หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันดีมันดีตั้งแต่แรกแล้วก็ถึงเปลี่ยนมันก็ยังดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าโพสสวยๆเลยค่ะ
อินเสิร์ตแป๊บนึงจ้า